สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็พาเบิ่งสวนคือเก่านะคะเนาะ ตรงนี้ จะได้เลิกปลูกพรุ่งนี้แล้ว มาดูกันว่ามันจะได้ลงได้หลายปานใด พาเบิ่งสวนเดี๋ยวจะเดินหลังจากที่ตัดแต่งกิ่งไปได้ประมาณอาทิตย์นึงเนาะ มันสิออกประมาณนี้ค่ะ มันจะออกประมาณนี้อีกประมาณอีกอาทิตย์นึงเราก็สิเก็บรายละเอียด เก็บรายละเอียดห่อลูกบุหรี่นี่แล้วก็ทิ้งไปทิ้ง ทิ้งแล้วต้องตัดเด็ดทิ้ง เก็บรายละเอียดบ่เบิดไง อันไหนมันง่ายเกินมันก็ แมงวันทองเลียแบบเนี้ย แล้วก็ทิ้งไปทิ้งไป ทิ้ง กระเจียวกำลังเริ่มขึ้นเด้อจ้ะเด้อนี่ เห็นกระเจียวปะคะนี่กระเจียว นี่ต้นกระเจียว เราจะปลูกกำจัดวัชพืชไปห้ารอบแล้วนี่ เรากำจัดไปห้ารอบแล้ว มันก็ยังขึ้นอยู่คือเก่า ต้นไผ่เนี่ยต้นไผ่เนี่ยมันขึ้นขนาดเลย ห้ารอบแล้ว เนี่ยเราก็จะ มาเก็บรายละเอียดห่อลูกขนาดนี้แหละให้มันใหญ่ใหญ่กว่านี้ นี่อีกนิดนึง หลังจากที่เราตัดแต่งกิ่งไปประมาณอาทิตย์นึง อาทิตย์นึงน่าจะได้เนี่ยอย่างสูงสุดเพราะปกติมันตัดพร้อมกันไง ก็เริ่มแล้วเราก็ทำการห่อ เก็บรายละเอียดลูกมันอันไหนมันต้นละห้าหน่วยสิบหน่วย ต้นละ ห้าลูกสิบลูกเนี่ยจะจะประมาณนี้ เนี่ยพรุ่งนี้ก็จะห่อได้แล้วเนี่ย ประมาณนี้เลยนะคะเนี่ย ห่อลูกประมาณนี้อืม นี่ค่ะดู มันก็จะแตกแขนงออกมาถ้าเกิดเราไม่ตัดตรงนี้ออกมันก็จะไม่แตก ถ้าเกิดเราตัดมันก็จะแตกแขนงออกแบบนี้ เนี่ย ลูกนี้เราก็ตัดออกตัดทิ้ง ลูกนี้เก็บรายละเอียดมาหมด ลูกเล็กไปมันก็จะฟอ ต่อลูกขนาดนี้ค่ะแบบนี้ อันนี้มันลายละ มันไม่ทัน เล็กกว่านี้นิดนึงให้มันเล็กกว่านี้นิดนึงเวลาห่อ จะโอเค แล้วก็เลยต้องซื้อถุงมาทำเองตัดเอง จ้างพนักงาน ทำ ติดกระดาษเองเนี่ย ลูกขนาดนี้ยังยังไม่ยังไม่ห่อ อีกสักประมาณสัก พรุ่งนี้ก็จะ มันจะมีอยู่สามตัว <laughs> ถามเข้ามาได้ด้วยจ้ะเด้อ เราจะใช้อยู่แค่สามตัวเองเดี๋ยว สี่ตัวกับตัวที่มัน เร่ง สีสีสันรสชาติ น้ำหนัก มันจะมีอีกตัวนึง ถ้าเกิด มันเป็นแบบนี้เรายังไม่ได้ห่อเยอะเราก็จะใส่ไปประมาณแบบสามสามจุด แล้วก็ขอฝากช่อง YouTube ด้วยเพิ่งทำได้สามวันเอง เพิ่งผ่านการทำแบบทำยากมาก ช่องของเรา จะฝากลิงก์ไว้ข้างล่างนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้เราด้วย จะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆขึ้นมาให้ดูอีก นะคะก็จะประมาณนี้ เนี่ยเกิดเราแต่งกิ่งอ่ะเราแต่งออกมากมันก็จะออกขนาดนี้ออกมาตรงนี้มันก็จะมีมีลูกเลย เนี่ยอีกน้อยมันก็มีลูกติดเลย ว่านแบบให้มันกระจายกระจายอ่ะ ให้มันกระจายมันจะได้ไม่ไม่กัดต้นมัน นี่ค่ะ ดูบรรยากาศ เกิดเราแต่งสั้นขนาดไหนมันจะแตกขนาดนั้น มันจะแตกออกมาเยอะมากแบบเนี้ยแบบเนี้ยค่ะ นี่เลย ทิ้ง มันก็คือแบบนี้จ้ะ กันได้ดีเลยแหละ น้ำยาชีวภาพเนี่ยกันได้ดีมาก นี่นะคะ ลูกแบบเนี้ยก็จะหอบนี่เลย ติดก้านเลย ถ้าเกิดส่วนไหนที่เขาทำแบบโน้มจริงนะเขาจะ ก็ต้องมาติดก้านไว้ เอาเวลาเก็บมาต้องห่วงค่ะ คนเก็บเยอะ คนเก็บเยอะจ้ะ ก็จะประมาณนี้นะคะเด้อ ในลูกแบบเนี้ยเราจะห่อกันยังเที่ยวไร่วรรณชาติดต่อได้ด้วยจ้ะเด้อ อีกจากสามเดือนก็จะทำการให้คนเข้ามาเที่ยว ทำการให้คนเข้ามาเที่ยวคือให้โควิดมันซาก็มาให้ไร่วรรณชานี่ทำให้จาก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็ที่เปิดให้คนเข้ามาเที่ยวจะมีคุณนายตื่นสายมีดอกดาวเรืองไงมีดอกมะลิเนี่ยประมาณนี้แหละ หลายอย่าง ก็ตัดทิ้งเนี่ยแล้วก็ทิ้งไปเลย เราไม่ต้องมากมายเหมือนปลูกอย่างอื่นแล้วก็ราคาอยู่ตัวกำหนดได้ ช่วงโควิดนี่มันถึงบ่ดีก็ มันก็ยังดีก็บ่มีเงินใช้แล้วนะต้อง ก็ยังดีก็บ่มีเงินใช้ ก็โอเคอยู่ ขอฝากด้วยนะจ๊ะ นี่ค่ะดู ไร่วรรณชา อันนี้จะเอาขวดจะเข้าไปก็เอาอีกจากสามสี่แถว ตอนเย็นอีกออกไปอีก หนึ่งไร่นี่ใช้เวลาประมาณสามวันปะ